เนาะ เดี๋ยวผมสิบอกเคล็ดลับจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยอาจารย์ที่ท่านที่รู้แล้วเนาะครับเนาะผม สำหรับการปักคืนครับผม สมมุติว่านกลงเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเว้าเรื่องถ้านกลงมา เนี่ย พื้นที่มีสูงมีต่ำครับผม เนี่ย ตัวนั้นทรงสูงๆ โนนๆ กว่า เฮาเอานกเฮาไว้ต่ำๆ ครับ ไว้ระยะนี้ เฮาปักคืนทางโนนนั่น นกลงมาจั่งใด แล่นขึ้นโนนอยู่แล้วครับ แล่นขึ้นโนนเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิปักสู่เบิ่งเนาะ อาจารย์ท่านใด บางเทื่อก็มีอาจารย์เล่นใหม่จั่งซี้เนาะครับ มือใหม่ปักบ่ทันเข้าใจว่าจั่งใด ถ้าไปปักไว้ทางพุ้นจั่งใดก็บ่ไปดอกพี่น้อง มันก็สิเวียนขึ้นโนนคือเก่าเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ความรู้อาจารย์มือใหม่ครับผมนำจักหน่อยนะครับเนาะ เอา ผมสิลองปัก สำหรับอาจารย์ใดเป็นมือเก่าเก่งแล้ว หรือรู้แล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ก็บ่ได้ว่าสิสอนอาจารย์ อันนี้ผู้เล่นใหม่ ปักให้ผู้เล่นใหม่เบิ่งซื่อๆ ดอกพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว คืออยู่ คืออยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ ตีตะไลมาแล้ว เฮ้ย เอา สิปักคืนสู่พี่น้องเบิ่งบัดนี้ คลิปนี้ ปักทางโนนนี่ล่ะพี่น้อง นะ นกตัวนี้ก็แล่นขึ้นโนนอยู่แล้ว ยุงก็หลายพี่น้อง ปักยากแด่ครับ ขี้หิน แถวสี่ เรียงสี่มาพอครับผม ยักสูบไปเลยพี่น้อง ยักชึกแชก ชึกแชก ชึกแชกจั่งซี้ครับ แถวละสี่ มันมีแหลวบ่น้อพี่น้อง คือบ่น้อบาดนี้ คือบ่น้อ บ่แม่นมีแหลวบ่น้อ นกเฮาคือฮ้องอูกนึงน้อ นี่ครับ ปักซิกแซกไปซิกแซกมา ยาวมาเรียงกันมาสิเลย โอ้ หินพี่น้องเอ้ย หิน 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 โอ้ เดี๋ยว โอ้ กาครับ กามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮอดสี่แล้วก็ซิกมาพี้บาด เอียงมาพี้ เอียงเป็นหยัง เอียงเพราะว่าจะได้ความกว้างออกไปอีกนะครับเนาะ ทางว่าทางสีโน่นๆ นี่ละ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่ปักคืนบ่ทันเก่งนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้เก่งดอกว่าพี่น้อง อาศัยประสบการณ์ ต่อดูซื่อๆ เบิ่งว่านกย่างไปไสซื่อๆ อาศัยนกป่าสิเอาเปรียบ สิให้เปรียบนกต่อเฮานะครับ สิขึ้นสูงไว้ก่อน เอาสิย่างขึ้นทางสูงพี้ละ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ โอ้ย คุณหลายก็บ่อยากออกพี่น้องเอ้ย เป็นแล้วบ่เนาะ โอ้ เพิ่นเห็นคลื่นพี่น้อง เพิ่นเห็นคลื่นมันถืกแดดเนาะ คลื่นถืกแดด เฮ้ย เต้นค่อยเยาะบัดนี้ มันเสียงน้อย พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้กะเพชรอุดรกะจัดให้เฉลยตัว โอ้ บ่แม่นเพชรอุดร พี่น้องว่าไม้หมูป่าครับผม หมูป่าก็จัดให้เสียงน้อยนะครับ ตัวหนึ่งครับผม แต้มหนึ่ง ก็สวยแล้วล่ะพี่น้อง ต่อนกสองหลัก หลักสองก็บ่ลงเลย ใส่บ่ถืกหม่อง แต่ว่าก็เห็นหม่องไว้แล้วเนาะครับเนาะ เขาหวงต้นใด เสาไฟฟ้านะครับผม แค่ต้นเดียวก็บ่ไปพี่น้อง นกนี่ก็ได้ แต่ว่าได้ยินของดีครับอยู่นี่ มื้อเช้าได้ยินเสียงน้อยว่องว่องว่องตัวหนึ่งอยู่นี่ละ มื้ออื่น มื้อเช้านี้ หลักแรกผมก็ใส่หั้นบ่ไป มาคู่ใส่จ่าๆ ใกล้ๆ ผมนี่ นี่ครับ คู่อยู่นี่เนาะ <coughs> คู่อยู่ต้นนั่นแหละพี่น้อง คือต้นนี้ เออ ต้นนี้ ผมก็นั่งฟังอยู่ครับผม ก็เป็นนกคู่ก้อม เสียงน้อย ตะกี้ผมก็บ่ฮู้หรอกครับ นกคู่ก้อมเป็นจั่งใด แต่ว่าได้ยินอาจารย์หลายๆ ท่านเพิ่นเว้าสู่ฟัง คู่ก้อมนี่ คู่ คู่ไปซื่อพี่น้อง บ่มีกุก ถ้านกธรรมดาเดี๋ยวกู้กู้ กู้กู้ อันนี้กู้ กู้ กู้ ไปซื่อนะครับ กู้ กู้ไป เนี่ย นี่ละ เพิ่นหวงอยู่ทางนี้ละ มื้อเช้านี่ เดี๋ยว พรุ่งนี้เนาะครับเนาะ พรุ่งนี้เช้าเรามาแก้ตัวใหม่ ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เอ้ย สวยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มานำแก้ตัวใหม่อยู่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ มื้ออื่นว่ากันใหม่พี่น้อง ครับผม